ว้ายพายางออกมานอกเฮือนพี่น้อง หนทาง บ้านพ่อเยบล ครึ้มมาอีกแล้วเหมือนฝนจะตกอันนี้ไม้ที่ยายบลไปตัดมา ที่ไปตัดมาตั้งแต่หน้าญาติเนาะ เป็นต้นพิมานทุกคน จะเอาไปให้เขา จะให้เขามาเอาไปเผาถ่าน จะให้เขามาเอาไปเผาถ่าน บัดนี้อันยังบ่ได้ยังบ่ว่างเขายังบ่ได้มาเอาไปให้ อันนี้คือรอบ รอบบ้านรอบบ้านข้างนอกบ้านพี่น้อง เบิ่งสระเบิ่งดอกบัวนี่บทจิตไทยเบิ่ง ข้างบ้าน เราก็มีบัวกินเด้อคันสิกิน นี่แหละที่มา สอยไปหมู่บ้านนี่ก็มาเอาอยู่นี่แหละพี่น้อง มันแดดถ้าแดดบ่แห้งนะ ถ้าแดดไม่แรงแดดบ่เต็มที่น่ะดอกมันจะไม่บานนะคะทุกคน ดอกมันสีบ่บาน หลายดิพูนไปพุ่นก็หลาย ดอกบัว ข้างบ้านนี่ละอยากกินกะ ถือไม้สาวลงมา ถือไม้ลงมา ถือไม้ลงมาก็มาต่อยเอา มาก่อเอานี่บืดบ่อยาก ทุกคน บ่ บืดบ่อยากดอกบัว ธรรมชาติข้างบ้าน สาข้างบ้านสานี่มันเป็น สาหลวงนะคะ สาธารณะทุกคนมันเป็นสาธารณะ ใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมู่บ้าน ใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมู่บ้าน มันเป็นสาของหลวง อยากกินก็มาต่อยเอานี่แหละ อันนี้ต้นมะขามเทศตัวนี้ที่ยายบลสอยกินประจำนี่มันเบิดหน่วยแล้ว เบิดหน่วยแล้วทุกคน ข้างบ้านเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเลาะน้ำมูนี่ล่ะ ดอกทองอุไร ทองอุไรน้ำ ข้างทาง น้ำข้างทางเข้าหมู่บ้าน ข้างทางเข้าหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ทุกคนเพิ่นก็เฮ็ดดีเด้ล่ะ เจ้าสิพากันไปไสล่ะนี่ซาลงซาเล้งสิพากันไปทางใดล่ะ ดอกอันเนี้ยประมาณว่า 3 มื้อ 4 มื้อเขาบาน เขาก็จะร่วง พอร่วงแล้ว 3-4 มื้อเขาก็จะบาน ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะทุกคน โอ้โห เบิ่ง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  อันเบิ่งบักม่วงยายซาน มันพากันเฮ็ดห่านอันนี้ให้บักบวบแล้วกำลังสีอันนั้นแล้ว ป้ายทางเข้าป้ายขายต้นไม้ร้าน เบิ่งลูกสาวบ่ได้เปิดร้านมื้อนี้ มันบ่สำบายมันเจ็บแขนมันให้มัน คอยฝานหอมฝาน หั่นหอมหั่นกระเทียมซอย เบิ่งลูกชายล้างรถไหลเตือไหลเตือน อันนี้ก็ใหญ่ไว้ไอ้หญ้านี่ก็ใหญ่ไว้หกไว้อย่างขนาดเลยทุกคน นี่ได้เทียงนา บ่ได้ถ่ายไกลๆให้เบิ่งแม่นบ่ที่ยายบนมานั่งกิน ข้าวกินหยังกับหลาน บ่ นี่ก็เป็นสวนต้นไม้นั่นล่ะ ทุกคนเห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่แม่บ่อยู่อ่ะบางหันมันแรงอ่ะ ต้นอันนี้ งามๆนี่ เดี๋ยวมันจะเบิดดอกมันจะเบิดดอกเดี๋ยวมันก็จะเป็น บำรุงต้นบำรุงต้นก็เดี๋ยวดอกมันออกมาใหม่ นะนี่ก็จะ เป็นใน เพื่อนว่าจังไดอ่ะ บำรุงต้นบำรุงหยัง ก็ร่มรื่นแหละแต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่แม่นบ่นี่เห็นบ่นี่อยู่บนยังบ่ทันได้มาตัดนี่ ยังบ่ได้มาตัดออกเห็นบ่ทุกคน เฟื่องฟงเฟื่องฟ้า เนี่ย คักอีหลีเด้ กุลงกุหลาบ มันต้องหาเวลาจักสิเอาเวลาใดเนี่ยมันบ่ทันได้มีเวลาน่ะทุกคน เบิ่งบักมีบักม่วงดูต้นบักม่วงบักม่วงบักหยังดู มันต้องทำความสะอาดจัดให้มัน เขาที่ก็ท้ามันเขาตัดหญ้ามื้อนั้นแป๊บเดียวขึ้นแล้วเพราะว่าหยังฝนมันตก ฝนมันตกฝนมันตกวันนี้มันก็เลยแบบ หญ้ามันเกิดเร็วนะทุกคน ก็ได้เป็นหุ่มเป็นหยังสิได้มาตัดต้นใดกิ่งใดมัน อันนั้นออก สะ พวกไอ้ญาติที่ผมก็เจ้าปลูก ดาวเรืองไว้ ดาวเรืองไว้แต่ห้อยไว้แต่เฮ็ดบายสีเขาเจ้ามาจ้างเฮ็ดบายสี แม้ต้นไม้ต้นไหลทั้งตายไปน้ำทั้งขายออกไปน้ำก็หมดแล้วเด้พี่น้องก็เริ่มเบิดไปแล้วเด้ บักม่วงบักเมืองนี่หยัง นี่คือข้างบ้าน ข้างบ้านมันก็ โอเคอ่ะมันก็ ร่มรื่นอันนี้เป็นดินเขามา ไว้ขายให้คนที่มาซื้อไปปลูกตรงมงตรงไม้ จัดให้มันเป็นหมวดหมู่ให้เขาแต่ว่ายายบุญบ่ทันมีเวลาเด้ทุกคนเฮ็ดจั่งใด มะลิใส่ไก่รู้อย่างหอมเลยได้นี่ ถ้าเฮ็ดข้างนี่เขานะเขาจะขึ้นเป็นเครือไปเลยได้ทุกคน ขึ้นเป็นเครือไปเลยหอม มะลิไส้ไก่ หอมกว่ามะลิซอนอีกนะเนี่ยมะลิตัวเนี้ยมันจะหอมมากเลย ข้างบ้านน่ะทุกคนก็เป็นบางซี่ละร่มรื่นอยู่ดอกพูดถึงว่านะ ถ้าเฮาได้อยู่ดูแลนู่นนี่นั่นมันก็โอเคอยู่แหละ ยายบุญเป็นคนมักต้นไม้เป็นคนมัก ปลูกมักฝัง เมื่อนั้นยายบุญก็มาเด็ดออกแล้วก็ยังปง ออกดอกอยู่คือเก่าอยู่ ชีวิตบ้านๆเนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้ละ เบิ่งกบพออยู่บนดูบัดนี้ ดูกบค่ะทุกคนดูกบ แล้วไปเอาก้านกล้วยมาใส่มันก็เน่าแล้วก็เฮ็ดให้น้ำเน่าเท่านั้นนี่แหม กบน้อย กบเพิ่งจะได้2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์มื้ออื่นนี่แหละตัวใหญ่แล้วเด้ทุกคนตัวใหญ่แล้ว ข้างบนนี่ก็จะเป็น เขาก็จะวางตรงนี้วางไอ้นี่ไว้ ดอกไม้นะคะโปรยทรงโปรยเซียน จะวางไว้ข้างล่าง เป็นกบ สำหรับ สายบัวนะคะสายบัวน้อยสายบัวที่บนกินบัวสีชมพูอ่ะ เบิดรุ่นแล้วเด้อทุกคนหมดรุ่นแล้ว เบิ้งไอ้ คือนี่ยังก่อน ดินมังกร หอกพระอินทร์ พันธุ์นี่สวยนะคะทุกคนพันธุ์นี่สวยหลายเยอะแยะยายบนปลูกไว้ใส่ฝังไว้ใส่ก็คือแบบ มันติดไปหมดอ่ะเนี่ยติดไปหมดเลย งามไปเบิดเลย ฝังไว้ใส่ก็ติดไปหมดทุกคน ปลูกง่ายง่าย ปลูกง่ายมาก อันนี้ฤาษีผสม ถ้ามัน โดนแดดหรืออย่างนี่มันเจ็บ สีมันจะสวยมากนะตัวนี้ หมดดอกแล้วพวกมันนี่หมดดอกแล้วทุกคน หมดดอกแล้ว เราก็จะได้บำรุงต้นมันไว้ ก็บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันใหญ่แล้วจังเฮาสิจัดจั่งใดบัดนี้ทุกคนเพราะว่าตอนที่มันนั่นอยู่มันน้อยแม่นบ่ยายบุก็ใส่กระถางบ่ใหญ่แม่นบ่ล่ะ ใส่กระถางบ่ใหญ่ไว้พอมันใหญ่แล้วกระถางมันกลายเป็นว่ากระถางมันเล็กไปบัดนี้ กลายเป็นว่ากระถางมันเล็กไป ปลูกไว้จะชมปลูกไว้จะเบิงนะมีคนซื้อเฮาก็ขายออกไป อันนี้เป็น ค่ามงคล กำลังแทงนอกขึ้นมาออกแม่แพร่พันธุ์ ตายไปก็มี กำลังแทงนอดอกของเขาจะเป็นสีเหลืองนะตัวนี้ ดอกสีเหลืองหอม นี่อกล่องบักม่วง บักม่วง ที่จัดให้เขาเป็นหมวดหมู่ไปนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็คือเฮายังบ่แบบ ยังบ่ว่างถ้ายายบนกลับ ไปเที่ยวกลับมาก็ต้องมาฟื้นฟูให้เขาใหม่ยังสี่ล่ะประจำ จะเป็นแบบนี้เลยประจำแหละ ยิ่งมันเป็นหนาแล้งเนาะทุกคนเป็นหนาแล้งมันก็ยากอโกนิมาโกนิมาก็โอ้ยจนว่าสิดับแนวเบิด มันตายมันฮ้อน หดน้ำให้หลายก็ลวกบ่หดให้ก็ตายเอาใจยากนะ เอาใจยาก ไอ้บนชอบพันเนี่ยเกือบหมดเลยนี่ สวย เฮ็ดเองบ่ได้นี่ทุกคนยายบนเฮ็ดเองทำเองบ่ได้นี่ อันนี้คือสวนหน้าบ้านนะคะทุกคน สวนหน้าบ้านร่มรื่นนี่แหละ ถ้าเฮาอยู่เฮาก็ได้ ชื่นชม อันนี้ ซีโลทองเงินไหลน้องทองไหลมา ได้ชื่นชมไปเนาะ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยถ้าเฮาดูแลบำรุงมันก็ จะดอกไง ดอกอุดมสมบูรณ์ ออกดอกแล้วมันเป็นหน่วยจังสิต้องเด็ดออกได้ทุกคน เด็ดออก ให้มันได้ปรุงดอกปรุงยอดมาใหม่ มันแมงกินว่ะตัว นอนเจาะ กินข้าวกินน้ำแล้วจังน้อยเพิ่นก็สิออกไปส่งของ ไปส่งให้เพิ่น ก็สิแวะไปบ้านญาติ เอาพวกปลาร้าเอาหยังไปส่งเขา เฮ็ดจั่งใดเนาะ เอาซ้ำนั่นก่อนทุกคน โอ้ดอกอันนั้นแหม ยายบนก็ว่าอยู่ว่าสิหาอัน ว่าจะไปเอานั่นมาใส่ให้เขา ไปซื้อดินมาใส่ให้เขาว่าแม่นดินทุกคนหินหินหิน จะต้องใส่แบบหิน เนี่ยมันตะมันหลายแต่เคี้ยผักตำนินเนี่ย เป็นดงอยู่ โอ้ย เนี่ยหดน้ำก็ตั้งตายคือเก่าอยู่เนี่ยมันเป็นนี่อย่างมันห่อนบ่หรือจังใดฮะ ห่อนเกินบ่หรือจังใด เขาออกดอกก็จะสวยนะน่ะ ดินบ่มีเลยหินบ่มีเลยทุกคนนี่กำลังสิออกดอกตัวนี้กำลังออกมาแล้วนี่ อันนี้เหี่ยวไปแล้วตายไปแล้ว สวยนะ นี่กำลังออก แคคตัส ตะกี้ยายบุญเลี้ยงไว้หลายเลี้ยงไว้หลายกำลังออกดอกทุกคน อันนี้ออกไปแล้วตัวนี้ออกไปแล้ว ตัวนี้ก็กำลังออกอุ้ยอย่างสวยเลยกำลังบานมันก็ละสีสำเร็จนี่ อันนี้จะออกสีอ่อนๆมันบ่บาน มันท่านนี่บาน สวยสวยสวย จัดมันเข้าข้างใน อันนี้ก็จะออกอยู่นะเนี่ย อันนี้ออกไปแล้วนี่เหี่ยวไปแล้วทุกคนนี่กำลังออกใหม่ กำลังออกใหม่อีกแล้ว เขาจะใส่แบบ เคลื่อนวางไหนนะกระถาง กระถางแบบเซรามิกคัดอ่ะ เซรามิกขัดอ่ะเนาะ แล้วมันก็จะสวย ไปตั้งไว้ โต๊ะเคาน์เตอร์ออฟฟิศเคาน์เตอร์อีหยังนะจังสีนา เขาก็จะดูแบบน่ารักมากมันทนแดดทนแดดทนฝนเนี่ยทุกคน ทนแดดทนฝนมากอันเนี้ย นี่เป็นคนมักต้นไม้ก็จะประมาณนี้ตัว เฮ็ดไป ปลูกไปสันดิ นี่อยู่กับต้นไม้ได้อยู่กับสิ่งพวกนี้แล้วมีความสุขนะ เฮ็ดให้เขามีความสุขนะ ไอ้ที่มันเป็นดอกก็เอามาไว้แต่ดอก สวยสวย เห็นไหม สวยงามเลยทีนี้ กำลังออกดอกป้าจอไปแจ้อยู่ทุกคน อ๋อ โดนๆเห็นดอกมันเด้นี่ ข้างบนนี้ดาวล้อมเดือนนี่กระถางเนี่ยโอ้ยแน่นกันเอียดเลยทุกคน แน่นกันเอียดแล้ว ทางหน่อยๆคนนี้มาต้นนี้ตายแล้ว แดดหลายมันลวก สีเป็นสีชมพูเลย โอ้ยเนาะ จะได้เอาลง จัดให้เขาไหมแหละทุกคน มันฮ้อน อากาศมันฮ้อนแล้วมันก็เลยแบบ เบิ่งอันนี้หลายๆลูกชายยายบลมาตัดออกยายบลเห็ดหอยเป็นพัวเป็นพัวไว้ให้มันชุ่มชื่น ให้มันแบบว่า ฟอกอากาศให้มันเย็น เขาเพิ่นว่ามันหก เขาก็เลยมาลักตัดของยายบลออก เนี่ยอย่าลืมนะว่าหอยพวกนี้ก็กินนะเนี่ยกินต้นใหม่ของเขาอ่ะทุกคนเนี่ยหอยเดือเนี่ยเห็นปะ หอยเดือนี่ กินต้นใหม่กินอย่างเขาดีดี โอ้ยอ่ะคำนี้ก่อนพี่น้องหลายนาทีแล้วนะคะ พาชมต้นใหม่พาชมธรรมชาติอยู่ในสวนยายบลทุกคนทุกคน นะคะอ่ะ ชุ่มชื่นชุ่มชื่น